สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือคืออยากสำเร็จตามเป้าหมาย อย่าแค่เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ ว่าความเพียร สำคัญมากคือจุดเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ ในชีวิตนะครับ มีเทคนิคเสริมกำลังใจไม่ให้ล้มเลิกไปกลางคันนะครับ เข้าสู่ปีมังกร สองพันยี่สิบสี่ แล้ว หลายคนคงใช้โอกาสนี้ในการทำ New Year's Resolution หรือว่าตั้งปณิธานปีใหม่นี้ เพื่อกำหนดเป้าหมายในชีวิต แต่ก็ต้องบอกว่าการทำปณิธานปีใหม่ให้ได้ทุกข้อหรือทำไปตลอดจนจบปีนั้นเป็นเรื่องยากมาก จึงไม่แปลกที่คนไม่ไม่น้อยล้มเลิกไปกลางคัน นะครับ มีเคล็ดลับการทำปณิธานปีใหม่ให้เป็นจริงจนจบปี นะครับ จากดรแองเจล่า ดักเวิร์ด นักจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย และผู้เชี่ยวชาญด้านกริด นะครับ พิชิตเป้าหมายชีวิตด้วยความเพียรนะครับ แองเจล่าได้ได้ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับความเพียรของเด็กและผู้ใหญ่ในหลากหลายสถานการณ์ เช่นการแข่งขัน สะกดคำแห่งชาติของนักเรียน การฝึกทักษะเฉพาะด้านของนักเรียนนายร้อยในมหาวิทยาลัย ทหาร และพนักงานขายในหลายบริษัท เพราะว่าคุณสมบัติที่โดดเด่นอย่างชัดเจนเพื่อไปสู่การประสบความสำเร็จมากที่สุด ไม่ใช่ความฉลาดในการเข้าสังคม รูปลักษณ์ที่ดูดี ความแข็งแรงของสุขภาพมี ไอ คิว สูง ไม่ใช่แต่คือความเพียรนั่นเอง นะครับ ความเพียรพยายามในการบรรลุเป้าหมาย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่แข็งแกร่ง อย่างที่เรามักจะได้ยินกันว่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว ทีนี้ทีนี้เราสามารถ เติมอีกครึ่งที่เหลือด้วยความรักความหลงไหลและความชื่นชอบ เข้าไปกับความเพียรพยายามด้วย บอกได้เลยว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำนั้นจะทำให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นสองเท่าทีเดียว นะครับ แต่บางครั้งพูดว่าความเพียรพยายามก็เหนื่อยแล้ว แต่เพราะมันสื่อถึงการกระทำที่ต้องใช้ความพยายามอดทนทุ่มเท เอาใจใส่อย่างต่อเนื่อง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ จึงมีสามเคล็ดลับในการสร้างและรักษาความเพียรพยายามของเรา เอาไว้จนสามารถลุล่วงไปในไปในสิ่งที่ เรามีความปรารถนามุ่งมั่นนะครับ ประการแรกคือค้นหาสิ่งที่น่าสนใจและรักที่จะทำมัน คนเราหากถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ชอบไม่แปลกที่จะเลิกเอาง่ายๆ จึงอยากให้ลองไปหา ให้เจอก่อนว่าชอบอะไรด้วยการลองทำสิ่งใหม่ๆ จนกว่าจะเจอสิ่งที่ใช่ แล้วพอเจอสิ่งนั้นแล้วให้หา ตัวแบบผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญมาช่วยให้พัฒนาได้ต่อ เช่น ปีนี้ตั้งเป้าลงทุนเพิ่มให้ได้ผลตอบแทนสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูว่าเราสนใจการลงทุนรูปแบบไหนมีอะไรทำได้ดีและรับมือกับความเสี่ยงได้ อาจจะลงทุนในหุ้น ถ้าทำได้ก็จะลงทุนต่อ แต่ถ้าลงทุนไปแล้วติดดอย หรือขาดทุนก็เปลี่ยนไปลงทุนประเภทอื่น เช่นทองคำการลงทุนรวมแทนอย่างอื่นแทน นอกจากนั้นค่อยๆเลือกในสิ่งที่สนใจที่สุด ที่จะทำให้ลงทุนได้อย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ ประการที่สองคือมันฝึกฝนและพัฒนาทักษะอยู่เสมอ คือทำทำได้ในสิ่งที่เรารัก เชื่อว่าเราน่าจะอยากทำให้มันดีขึ้นในทุกวัน สิ่งที่ต้องทำก็คือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไม่ละทิ้งการฝึกฝน แม้อาจจะเบื่อบ้าง แต่ถ้าเราไม่ละทิ้งสิ่งที่ทำอยู่และทำอย่างมีวินัย มั่นใจได้เลยว่าผลลัพธ์ที่ตามมาคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เช่นในสนามการลงทุนถ้าศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เสมอก็จะมีความรู้นำไปปรับปรุงหรือพัฒนารูปแบบการลงทุนให้ดีขึ้นได้ แม้ว่ามันจะเจอกับภาวะตลาดไม่เอื้อ แต่ทักษะการลงทุนที่ฝึกฝนเพิ่มเติมมาจะช่วยให้เราเอาตัวรอดได้และสามารถทำกำไรได้ตามที่เป้าตั้งเป้าทำกำไรได้ตามที่ตั้งเป้าไว้ ประการที่สามคือมองเห็นความหวังอยู่เสมอ คืออย่าจำกัดความคิดของตัวเองและเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำมีโอกาสสำเร็จได้ เพราะสมองของเราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา ดังนั้นเราต้องเพิ่มทัศนคติในแง่บวกและความหวังในเรื่องความสำเร็จเข้าไปอยู่เสมอ หรือคิดอยู่ในใจว่าจะต้องสำเร็จ เช่นถ้าสมองเราจดจำไว้ว่าการลงทุนเท่านั้นที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย และอิสรภาพอิสรภาพทางการเงินได้ ตัวเราเองก็จะพยายามดิ้นรนค้นหารูปแบบการลงทุน หรือทางเลือกใหม่ๆในการลงทุนมาลงมือทำเพิ่มเติม เพราะมีความหวังที่จะสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองมั่นใจได้เลย ว่าถ้าลงมือทำอย่างต่อเนื่องสุดท้ายความสำเร็จจะเป็นของเรา แม้จุดจบไม่ใช่ความสำเร็จแต่ว่าแรกจนถึงวันนี้ชีวิตเราได้เปลี่ยนไปแล้ว บางครั้งความเพียรอาจจะไม่ได้ลงเอยด้วยความสำเร็จอย่างที่ใครๆพูดกัน แต่ตัวตนของเราณวันที่เริ่มต้น กับตัวตนในวันนี้ย่อมเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทักษะความทักษะประสบการณ์ที่จะได้ระหว่างทางอาจจะสำคัญกว่าความสำเร็จก็ได้ เพราะทักษะที่ได้มาจะกลายเป็นองค์ความรู้ใหม่ ที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จในครั้งต่อไปนะครับ ก็คล้ายๆกับพระพุทธเจ้าซึ่งได้กล่าวไว้แล้วก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาอะไรพวกนี้ อันนี้หนทางสู่ความสำเร็จที่พระองค์พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยสอนไว้แล้วนะครับ ให้ไปเรียนรู้ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ